สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Boom SR Garage นะครับ ก็จะมา pop up นะครับ ลูกสูบนะครับ เป็นลูกสูบแต่งของ ซี พี Carrillo ครับอเมริกาครับ Made in อเมริกา เป็นลูกสูบแต่งขนาด เก้าสิบห้า มิลนะฮะ ครับผม ก็สำหรับ อัพ ซี ซี นะครับ ก็ชุดนี้ก็สามารถอัพ ซี ซี เป็น หกร้อย ซี ซี ได้เลยนะครับ กับ เอส อาร์ ห้าร้อย นะครับ เครื่อง เอส อาร์ ห้าร้อย นะครับ เป็นทำให้เป็นหกร้อย ซี ซี นะครับ นี่ครับ ซี พี Carrillo ครับผม ลูกใหญ่นะครับ เป็นลูกใหญ่นะครับ ก็จะมาพร้อมครบชุดนะฮะ เราก็รับอัพ ซี ซี อยู่นะครับ ของเรานะครับ ก็อัพ ซี ซี อยู่ จะมีครบชุดเลย ก็สนใจนะครับ อัพ ซี ซี กับเรา ที่ร้าน Boom SR Garage ครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ ครับผม ครับ สวัสดีครับ